สวัสดีครับ ผมไม่ได้ถ่ายทอดสดแลกเปลี่ยนประสบการณ์มา นานละ แต่วันนี้ มีอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านโทร มาถามว่า เอ๊ะเกี่ยวกับเรื่องจิตอาสาที่ ไต้หวัน ซึ่งผมเนี่ย มีอดีตมี ชีวิตที่เกี่ยวพันกับเรื่อง การบ่มเพาะขบวนการจิตอาสา จากไต้หวันกลับมาที่เมืองไทยพอสมควร แล้วก็ยังมีคนสนใจด้านนี้อยู่ ซึ่งผมก็ไม่ได้พูดมานานละ น่าจะเป็นปีๆละ โดยเฉพาะช่วงโควิดอ่ะ แล้วก็ท่านก็ สนใจเรื่องนี้ อีกเรื่องหนึ่งท่านก็ถามเกี่ยวกับเรื่องว่าท่าน ยังไม่ค่อยชัดเจนเรื่อง คำว่า time กับ space ผมเลยว่าจะเอาสองเรื่องเนี้ย มาผนวกทิ้งไว้เผื่อ เพื่อน สหาย หรือคนที่ผมคุ้นเคยเนี่ย จะได้มาแลกเปลี่ยนกันว่า คิดอย่างไรกับแนวความคิดที่ผมมีอยู่ และผมสังเคราะห์เรื่องเหล่านี้ จนมาถึงวันนี้ผมอายุ ก้าวขึ้นปีที่เจ็ดสิบแล้ว ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ อันดับแรกเลยคือเขาอาจารย์ท่านเนี้ย ท่านเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยท่านก็โทรมาถามว่าเออเรื่องจิตอาสาเนี่ย ปัจจุบันเนี้ยทางองค์กรพุทธฉือจี้เนี่ยเขายังทำกันอยู่หรือเปล่า ผมบอกโอ้เขาทำกันอยู่เขายังทำกันอย่างจริงๆจังๆเลย แต่ที่เราเห็นในเมืองไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเจนเพราะว่า อุปนิสัยของคนในพื้นที่เนี่ยใช่ว่าจะเลียนแบบคนที่ไต้หวันได้ง่าย ผมก็จะเอาเรื่องนี้มาเปรียบเทียบว่าการที่เราเกิดอยู่ในสิ่งแวดล้อมหนึ่งสิ่งแวดล้อมหนึ่งเนี่ย นอกจากต้นทุนที่เรามีอยู่แล้วเรายังจะต้องดูเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยว่ามันจะมีผลมีปฏิกิริยาต่อเราอย่างไร ผมเคยยกตัวอย่างว่าถ้าเรา ออกจากบ้านไปแล้วมีลิฟต์อยู่ข้างหน้าเราแล้วมีเบอร์ลิฟต์กดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามจนถึงเบอร์สิบเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเลือกไปทางไหนเพราะชีวิตของคนเราเนี่ยเขาเรียกว่า life is the game of choice ใช่ไหมครับก็คือชีวิตของคนเราเนี่ย มันจะต้องกล้าที่จะเลือกและต้องมีประสบการณ์มีความสามารถมีสมอง ที่จะเลือกตัดสิน เพราะการเลือกอันดับที่หนึ่งเลยคือสิ่งที่เราจะเลือกว่าจะดูหรือไม่ดู สนใจหรือไม่เอาใจเข้าไปสนไหม ใช่ไหมศาสนาพูดถึงกันนะมีคำว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งในศาสนาอื่นเนี่ยไม่มี แต่ศาสนาพุทธเนี่ยลงละเอียดลึกเลยว่าเมื่อตาสัมผัสรูป เกิด ชอบหรือไม่ชอบและปรุงแต่งไปด้วยสังขาร จนในที่สุดบวกเรื่อง ความผูกพันกลายเป็นวิญญาณโอ้เรื่องนี้ลึกพูดนานมากเลย แต่ถ้าว่าเรามาใช้ตรวจสอบตัวเองได้ง่ายๆก็คือว่าเวลาเราดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยเอาแค่ศีลห้าศีลแปดศีลสิบ ศีลในศาสนาพุทธเนี่ยก็เป็นเครื่อง ตรวจสอบคุณสมบัติและประสิทธิภาพของเราได้แล้วใช่ไหมครับ นั้นผมก็เลยบอกอาจารย์ท่านนั้นไปว่า ชาวฉือจี้ นักปฏิบัติธรรมชาวพุทธ ในไต้หวันเนี่ยมีคุณภาพทั้งเชิงลึกและเชิงกว้างเชิงลึกก็คือ อย่างน้อยเขาเป็นคนที่มีศีลห้าโดย โดยมาตรฐานทางสังคมเลย ในสังคมไต้หวันเนี่ยไม่มีการข่มขืนกระทำชำเราขึ้น หน้าหนึ่ง นะสังคมเขาเป็นสังคมที่พื้นฐานเลยคือถือศีลห้า ไม่มีการเบียดเบียนกันมีการเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันสูงมากซึ่งถ้าเทียบเทียบกับเมืองไทยทุกวันนี้โอ้โหข่าวข่าวมีแต่เรื่องฆ่ากันโดยเฉพาะ ก้าวละเมิดถึงขั้นฆ่าเพื่อนฆ่าพ่อฆ่าพี่ฆ่าน้องฆ่าเพื่อนรอบ เพื่อนบ้านนะ ซึ่งอันนี้ตัวที่ร้ายกาจมากที่สุดก็คือสื่อบ้านเราเนี่ยไม่มีการควบคุมไม่มีจริยธรรมในการ เสนอข่าว ไม่มีระบบรัฐธรรมนูญที่จะมาควบคุมว่าสื่อเนี่ยเป็นตัว ทำลายสังคมที่น่ากลัวมากเดี๋ยวนี้มีแต่ข่าวชั่วข่าวเลวซึ่งกลายเป็นตัวอย่าง ของสังคมไทยและคนก็เลียนแบบคนก็เอาอย่าง ในขณะที่องค์กรพุทธฉือจี้ที่ผมอยู่ที่ไต้หวันเนี่ยเขาระบุเลยบอกว่าช่องทีวีของเขาเนี่ยหนึ่งจะไม่เสนอเรื่องข่าวการเมืองที่จะแบ่งแยกเป็นซ้ายเป็นขวาเป็นถูกเป็นผิดเขาจะเสนอแต่เรื่องข่าวดีๆเพราะข่าวชั่วคนก็เสนอกันเยอะแล้ว เขาจะเสนอแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์และจะเสนอแต่เรื่องที่เป็นความจริง เพราะเขาบอกว่าถ้าดาราคนหนึ่งฆ่าตัวตายเนี่ยถ้าเสนอข่าวไปจะมีคน ที่ตกเป็นทาสคนที่จิตใจอ่อนแอฆ่าตัวตายตามดาราคนนั้นทันที งั้นเขาจะเลือกที่จะ เน้นเอาเรื่องดีๆ ส่งต่อไปให้คนอื่นผ่านทีวีแต่ทุกวันนี้ใครจะควบคุมได้ในเมื่อทีวีหรือมือถือที่แต่ละคนถืออยู่เนี่ยมันกลายเป็นมัจจุราชมันกลายเป็นแดกคูล่าที่ดูดทั้งเวลาทรัพย์ ทั้งสุขภาพและทั้งเงินทองโดยเฉพาะสมองของเราด้วยไปหมดแล้ว แต่ละคนจะต้องมีความสามารถในการที่จะควบคุมสื่อของตัวเอง โดยเฉพาะจิตใจของเราเองนะ ที่จะเข้าไปเรียนรู้เข้าไปรับฟังแล้วก็ต้องถอนตัวออกมาให้ได้ด้วยว่า เอ้ยที่เมื่อกี้ที่เราดูไปเนี่ยเราเชื่อเท่าไหร่ เราควรจะทำยังไง มันจะต้องมีมาตรการในการฝึกฝนให้เรามีความสามารถที่จะ ประมวลผล ทบทวนแยกแยะสรุปในในทางพุทธศาสนาเรื่องเหล่านี้โอ้โหมันเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่ง่ายๆเลยที่ ภาครัฐก็คงจะปวดหัวนะระบบการศึกษาของแต่ละประเทศทุกวันนี้ มันถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นวิกฤตหมดแล้วล่ะเพราะเราไม่สามารถที่จะควบคุมองค์ความรู้ที่จะถ่ายทอดให้กับคนรุ่นต่อไปถึงขนาดประเทศออสเตรเลียเนี่ยออกกฎหมายเลยว่าห้ามเด็กที่อายุต่ำกว่าเท่าไหร่ใช้มือถือเลย โดยเฉพาะกลุ่มสันติอโศกที่ผมอยู่เขาก็ห้ามเด็กที่ต่ำกว่ามัธยม ปลายใช้มือถือเป็นประจำหรือมีช่วงเวลากำหนดเวลาที่แน่นอนว่าจะใช้ได้ตอนไหนอย่างเป็นต้น แต่ทุกวันนี้เห็นไหมทุนนิยมสื่อโลกีก็จะกระตุ้นให้เราใช้มือถือทุกวันเดี๋ยวนี้คุณออกไปเดินดูข้างนอกทุกคนจะถือมือถือแล้วก้มบางทีเดินข้ามถนนจะโดนรถชนตาย เดินไปทางทางม้าลายเดินไปตกบันไดหัวตกบันไดตายไปเยอะแล้ว แม้แต่ตัวผมเองก็ยังจะต้องระมัดระวังเพราะเราอยู่ท่ามกลางสื่อเราต้องการใช้สื่อเผยแพร่สิ่งที่ดีให้คนอื่นแต่ตัวเราเองก็โดนสื่อควบคุมเนี่ยเดี๋ยวตาก็จะพังละหัวสมองก็ปวดละ นะเดี๋ยวก็จะนอนดึกละเดี๋ยวนั่งตัดต่อปวดหลังปวดเอวละ คือทุกๆคนถูกครอบงำถูกครอบคลุมด้วยสื่อตัวเนี้ยสื่อตัวมือถือตัวเนี้ยตัวร้ายเลย นั้นทุกคนก็จะต้องมีศีลใช่ไหมครับมีศีลที่จะควบคุมตัวเองว่า เราจะทำได้แค่ไหนเราจะควบคุมไม่ให้เราตกเป็นทาสสื่อแล้วถูกสื่อมันกินเราเข้าไปอันทุกคนถูก สิ่งเหล่านี้ซึ่งตัวนี้เป็นตัวมัจจุราชเป็นตัวเดคูล่าที่น่ากลัวที่สุดในยุคสมัยนี้และมันก็เชื่อมโยงยิ่งกว่ายิ่งกว่า call center ยิ่งกว่ามิจฉาชีพอีกเพราะมันไปทั่วโลกแล้วแล้วก็ mix เปลี่ยนแปลงขยับขยายผสมผสานข้อมูลจนกลายเป็นข้อมูลใหม่ๆแล้วก็ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะทำลายวัฒนธรรมดั้งเดิมทำลายสิ่งที่ดีๆงามซึ่งเคยตกทอดมา จนทุกคนนี้กลายเป็นภัยพิบัติกลายเป็นอุทกภัยกลายเป็น กลายเป็นภัยร้ายไปหมดซึ่งล่าสุดตอนนี้ที่เราเห็นชัดเจนมากก็คือ ภัยที่กำลังทำลาย ที่ประเทศอเมริกาไฟโหมกระหน่ำเพราะลมพัดทำลายหมู่บ้านทำลายคนเป็น ทั้งพื้นที่ทั้งป่าไม้เป็นแสนๆไร่เป็นต้น เป็นข่าวที่ทุกคนสนใจเพราะว่ามันเกี่ยวพันไปถึง ความอยู่รอดของมนุษย์ด้วยอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาทบทวนดูเอ๊ะที่เราเกิดมาจนถึงทุกวันนี้ เราอะไรคือต้นทุนอะไรคือทรัพย์สมบัติของเรานะครับ ผมก็บอกกับอาจารย์ท่านนั้นไปว่าผมเนี่ยมั่นใจเลยว่าตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ผมเป็นพระมาเกิดเพราะตั้งแต่เด็กๆแล้วผมก็มีศีลห้านะแม้ว่าจะมีสิ่งยั่วยุในสิ่งแวดล้อมที่ผมอยู่กับเพื่อนๆในสมัยเด็กนะ มีโอกาสที่จะผิดศีลห้าแต่ผมก็ไม่ทำ หรือทำน้อยมากอาจจะด้วยเหตุปัจจัยนิดหน่อยแล้วผมก็ ยับยั้งสติแล้วก็หลุดพ้นออกมาอย่างน้อยผมมีศีลห้าเป็นประจำนะอาจจะเผลอเผลอพลาดพลั้งนี้หน่อยเดี๋ยวก็กลับมาถือศีลห้าเหมือนเดิมแล้วต่อมาพอโตขึ้นแล้วก็ถือศีลแปดจนถือศีลสิบจนไปเป็นนักบวชถึงสามสิบสามปีนะครับอันต้นทุนของผมเนี่ยเป็นต้นทุนที่เป็นพระมาหลายชาติแล้วนะ ทุกตอนบางทีผมยืนปัสสาวะผมยังปัสสาวะไม่ออกเลยเพราะว่า โดยกฎของความเป็นพระก็ต้องเขาต้องนั่งเขาต้องนั่ง แต่ผมก็ทำสิ่งเหล่านี้มาจนเป็น เป็นเป็นปกตินิสัยแล้วล่ะนะ แล้วแทบจะพูดได้ว่านอนกับคนอื่นยังนอนไม่ได้เลยนะ นอนแล้วก็จะตกใจตื่นแล้วก็จะเกร็งอะไรเป็นต้นเนี่ยนะ อาจจะสั่งสมมามากเกินไปหรือเปล่าผ่อนคลายไม่เป็นเป็นต้นนะอันดูจากอุปนิสัยของตัวเองหลายๆอย่างแล้วเนี่ยชีวิตของคนเราคุณจะต้องไปตรวจสอบตัวเองคุณว่าคุณเป็นใครชาตินี้คุณมีนิสัยอะไรที่เป็นนิสัยที่ดีลองไปค้นคว้านิสัยที่ดีมาสักสามอย่าง และโดยเฉพาะอิงไปทางด้านศาสนาพุทธก็จะมีความชัดเจนว่า เออเราเราเป็นมาตรฐานของคนดีทั่วไปหรือเปล่าเช่น เราเป็นคนที่ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ขโมยของไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปด ไม่ติดสิ่งเสพติดอบายมุข ซึ่งผมทำได้เลยนะ เอ่ออาจจะมีบ้างก็ติดทีวีแต่แต่ก็ก็อยู่ในกรอบนะ วัดตรงไหนว่าที่ผมเรียนหนังสือเก่งไงเออผมสอบติด นะจบโรงเรียนเผยอิงจบโรงเรียนพระพาชัยจบโรงเรียนเทพศิรินทร์สอบติดมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นี่เป็นความสามารถทางคุณภาพใช่ไหมว่าผมสามารถควบคุมเวลาควบคุมอุปนิสัย แล้วก็มีต้นทุนคือครอบครัวดีอันเนี้ยเนี่ยพี่สาวผมเข้ามาดูการถ่ายทอดสดของผมด้วยนะพี่อภิวันเนี่ยนะก็จะพิสูจน์ยืนยันตัวผมเองได้ว่าผมเป็นเด็กดี นะไม่ได้เป็นเด็กเอ่อ เอ่อเสียเสเพลเป็นต้นเนี่ยผมถือศีลห้ามีต้นทุนเป็นหลักเป็นเด็กดี จึงเรียนสูงได้ไงและผมก็เป็นคนที่อยู่ในวัฒนธรรมระดับ เบื้องสูงเรียนจบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นนักกฎหมายพร้อมเสมอที่จะไปเป็นผู้พิพากษาพร้อมที่จะไปเป็นนักปกครองแล้ว แต่ผมดันไปเห็นสังคมเนี่ยมันมีความเดือดร้อนมากผมก็เลยทิ้งแล้วก็มาบวชเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะมากตัญญูต่อพ่อแม่เพื่อที่จะมาลดละกิเลสของตัวเองก่อน นะคิดถึงขนาดนั้นเลยนะ แล้วก็ไปเห็นตัวอย่างสังคมตัวเห็นตัวอย่างบุคคลสำคัญในโลกไม่ว่าจะเป็น อะไรอ่ะลินคอล์น มหาตมะคานธีคนดีของโลกใบนี้ที่เขาเสียสละเพื่อส่วนรวมผมเนี่ยชอบฟังแล้วน้ำตาไหลเลยนะ ไปในหลายๆประเทศไปอเมริกาก็ไปดูเรื่องของโรนัลด์เรแกน ไปมาสามสิบกว่าประเทศเป็นต้นไปได้ยังไงอ่ะทั้ง